เล็กดี คนเรา ใจมันเล็กก็ทำรูปเล็กๆแต่ใจใหญ่ๆก็ทำรูปใหญ่ๆ
เอ่อของคุณโอนี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
<laughs> ฮะ <laughs> ใหญ่กว่านี้หน่อย
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้
<laughs> อ่า
แล้วใจนี่คลิปยัง
อ่า <laughs> ขีบแล้วขีบแล้วตอนตอนเด็กๆมันอักเสบเลยต้องไปขลิบใจ
คลิปตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนตอนอยู่อนุบาลสองครับใจมันอักเสบเยี่ยวไม่ออก
อยู่อนุบาลสอง
ครับ ใจมันอักเสบ
คลิปตอนแรกเกิดดีกว่า
อ๋อไอตอนนั้นไม่ทราบครับ แต่ว่า
โอ้
ถ้า
โอ้
ถ้าช่วงนั้นก็แปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมใจผมถึงไม่เหมือนใจคนอื่น ทำไมใจ <laughs> ทำไมใจคนอื่นเขามีหนังห้อยๆใจเราไม่มีหนังห้อย
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆ <laughs>